ที่ว่าค่ะ จากห้องเรียนอินดี้น้อยค่ะ กดติดตาม กดจับตะไคร้ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
Easy drawing.
จากห้องเรียนอินดี้น้อยค่ะ
E Z drawing.
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง หรือกดลูกศรด้านข้างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย